องุ่นมาเท่าไหร่อ่ะห้าสิบบาทนะคะทุกคนมงกุฎไหมเออสวยดอกนี้นะคะทุกคนนะหนึ่งพันนะคะโอ้โหหนึ่งพันบาทเบาๆนะเพื่อนๆหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน เข้าฟรี แจกกันมาเท่าไหร่สองร้อย
ฮัลโหลก็กลับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมโลมากันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆนะ แต่วันนี้เราทุนมาแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปกติเนี่ย เราจะเอามา สองพัน สามพัน งี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาลองสักพันหนึ่งนะ ขอกำไรสักพันหนึ่งก็พอแล้วนะคะ ขอกำไรเท่าทุนพอนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปเล่นเกมเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเรานะคะ ถ้าอยากให้รีวิวเกมอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ ทุกคนนะ น้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอเนาะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก bet เท่าไหร่ดี ทุกคนปกติเราจะเริ่ม bet อ่าร้อยเอ้ยร้อยห้าเออเราจะเริ่มจาก bet ร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแบบยังไง อืม อ่ะ ขอเล่น bet เก้าบาทก่อนแล้วกันนะคะ เลขเก้าเลขมงคลนะคะทุกคน ไป แล้วจะเพิ่ม เดี๋ยวค่อยเพิ่มนะคะ ขอปั่น bet เก้าไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อืม มาหกบาท องุ่นมาดอกนี้ สิบแปดบาทนะคะทุกคน ได้มา ยี่สิบสี่ บาทนะคะเพื่อนๆ โลมา มาอีกสามบาทนะคะทุกคน อือหือ ทำไมไม่เป็นมงกุฎนะ โอ้โห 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 มาโคตรสวยอ่ะทุกคนนะ แต่มันขาดไปตัวหนึ่งแถวแรกอ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือเราเล่นเบ็ดสามสิบบาทแล้วนะคะเพื่อนๆนะ โลมา อืม สวย สิบบาท ปกติเล่น bet ร้อยห้าสิบมาร้อยห้าสิบเลยเล่น bet ร้อยห้าสิบเลยมา bet น้อยมันเสียเวลานะคะเพื่อนนะไปจัดเต็มไปเลยแล้วกันนะคะทุกคนนะทุนทุนหนึ่งทุนหนึ่งพันเนี่ยก็เล่นได้นะคะทุกคนอืม ขอแค่มีใจอะ โลมาสวย เฮ้ยอะไรอะเออ มาตัววายมาโอ้โหดาบ โอ้ยค่ะแถวแรกอะทุกคนไม่งั้นก็แบบน่าจะสวยอยู่นะดอกเนี้ยมาทั้งแถบนะคะไม่เป็นไรมาอย่างน้อยก็เข้าฟรีมาสี่รอบได้ฟรีมาสี่รอบนะคะทุกคนนะ สองร้อยบาท โลมา ห้าสิบ องุ่นมาเท่าไหร่อ่ะห้าสิบบาทนะคะทุกคน มงกุฎไหมเออสวยดอกนี้นะคะทุกคนนะหนึ่งพันนะคะ โอ้โหหนึ่งพันบาทเบาๆนะเพื่อนๆหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน เข้าฟรี แจกันมาเท่าไหร่สองร้อย อืม โอเคนะคะทุกคนนะเราได้มา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะทุกคนนะ ก็คือตอนนี้ได้กำไรมาละ หนึ่งพันหกร้อย นะคะก็คือเลิกเล่นได้เลยอย่างที่บอกไว้ขอกำไรแค่สักพันหนึ่งนะคะทุกคนแล้วเราก็จะเลิกเล่นเนาะแต่ว่าอืมจะลองปั่นอีกสักหน่อยดีไหมหรือเลิกเล่นเลยนะคะทุกคน ก็นั่นแหละโรม่ามันเล่นง่ายนะแล้วก็เข้าง่ายมากๆนะส่วนมากเห็นเพื่อนๆจะเล่นกันนะคะโรม่าในค่าย Xo นะถ้าอยากมาลองเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนะถ้าอยากเข้ากลุ่มนะคะหรืออยากได้สูตรไปลองใช้เนี่ยก็คลิกลิงก์ที่ใต้อ่าคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้นั่นแหละนะคะเพื่อนนะแล้วก็ add ไลน์เข้ามาหาแอดมินกันได้เลยนะคะทุกคนนะถ้าเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะเพื่อนนะก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้เนาะสำหรับวันนี้นะเราเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย